안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาอัปเดตเรื่องของ Winter จาก aespa นั่นเองนะครับ เพราะว่าในตอนนี้แฟนๆเนี่ยออกมาพูดถึงกันพร้อมกับแสดงความเป็นห่วงและความกังวล เกี่ยวกับรูปร่างของ Winter นะครับหลังจากที่ขึ้นโปรโมทในการ comeback ครั้งใหม่ล่าสุดนี้จากอัลบั้ม MYWORLD ที่มีเพลง title หลักคือ Spicy นะครับ และสาวๆเนี่ยก็ขนเอาเพลง B-side มาขึ้นร่วมในการโปรโมทด้วยไม่ว่าจะเป็น Salty and Sweet นะครับ แล้วก็ยังมี Thirsty แถมก่อนหน้านี้เนี่ยก็ยังได้นำเอาเพลง Welcome to My World เนี่ยมาร้องด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในตอนนี้ก็ขึ้นโปรโมทกันอยู่ในรายการเพลงของเกาหลีใต้เลย แฟนๆเนี่ยหลังจากที่ได้เห็น Winter นะครับแล้วก็สาวๆเนี่ยขึ้นโปรโมทร่วมกัน ก็ต่างออกแสดงความคิดเห็นนะครับว่าหุ่นของ Winter เนี่ยในตอนนี้ดูแบบว่าผอมเกินไปหรือเปล่า บางช่วงบางตอนเนี่ยเห็นเป็นเหมือนแบบซี่โครงเลยนะครับ ดูผอมมากๆ ดูไม่ค่อยมีเนื้อไม่ค่อยมีแบบมีน้ำมีนวลเท่าไหร่เลย โดยเฉพาะคลิปจากรายการ M Countdown นะครับจากทางช่อง Mnet ที่ผ่านมานั่นเอง แฟนๆเนี่ยบอกว่า Winter เนี่ยดูผอมมากๆ แล้วก็ดูแบบเหนื่อยๆด้วยเวลาที่ต้องเต้นไปนานๆ สักครึ่งเพลงหลังไปแล้วเนี่ยก็จะเริ่มรู้สึกว่าไม่ค่อยไหวแล้วหรือเปล่า โดยเฉพาะชุดนี้นะครับในชุดที่ใส่เสื้อกล้ามหรือว่าเสื้อ crop สีชมพูแล้วก็กางเกงลายสกอตนี้นะครับแฟนๆบอกว่าชุดนี้การโชว์ครั้งนี้ของ Winter คือเห็นชัดมากว่าน้องผอมจริงๆ ไม่รู้ว่าออกกำลังกายหนักไปหรือเปล่า หรือว่าลดน้ำหนักเยอะเกินไปไหม หรืออาจจะทำงานหนักเกินไป จนทำให้น้องเนี่ยดูผอมลงดูซูบลงกว่าเดิม แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อน โดยรวมแล้วเนี่ย Winter ก็เป็นคนที่ร่างกายหรือว่าสุขภาพไม่ค่อยจะแข็งแรงด้วย ก็เพิ่งจะแบบว่าพักกิจกรรมไปช่วงหนึ่งก่อนหน้านี้เองนะครับ เนื่องจากปัญหาด้านสุขภาพ พอแฟนๆเนี่ยมาเห็นน้องหุ่นน้อย หุ่นบาง ร่างน้อยแบบนี้แล้วเนี่ยก็ยิ่งเป็นห่วงไปใหญ่นะครับ กลัว Winter จะไม่ไหว กลัวจะต้องพักกิจกรรมการโปรโมทไปอีกครั้งหนึ่งแฟนๆเนี่ยก็เลยออกมาแสดงความเป็นห่วงพร้อมกับความกังวลเยอะเลยนะครับ อยากให้ Winter เนี่ยพักผ่อนให้เต็มที่แล้วก็ดูแลตัวเองเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาอีกนิดนึง เพราะตอนนี้เนี่ยแฟนๆบอกว่าดูผอมเกินไป ไม่ได้เป็นห่วงในเรื่องของภาพลักษณ์หรืออะไรเลย ที่เป็นห่วงคือเป็นห่วงเรื่องสุขภาพจริงๆ อยากให้ Winter แข็งแรงแล้วก็อยากให้ทำกิจกรรมพร้อมกันแบบนี้ สี่ คนต่อไปไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ต รายการวาไรตี้ หรือว่าการขึ้นโปรโมทในครั้งนี้มากๆ เพราะทุกอย่างเนี่ยมาดีแล้ว ทั้งยอดทั้งกระแสไม่อยากให้มีใครเนี่ยต้องหยุดพักกิจกรรมไป ก็อยากให้ Winter นั้นดูแลตัวเองเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาอีกนิดนะครับ แฟนๆก็พูดมาแบบว่าประโยคแนวๆนี้ รวมไปถึงบางส่วนเนี่ยก็มาคอมเมนต์กันนะครับว่าทางทีมงานสไตลิสต์เนี่ยน่าจะมีการจัดชุดให้เข้ากับรูปร่างของ Winter มากกว่านี้หน่อย จะได้ไม่ดูแบบน้องดูผอมเกินไป ก็ให้ใส่เสื้อผ้าที่แบบว่ารัดรูปขึ้นไปอีกก็ยิ่งเห็นว่าน้องตัวเล็ก ให้ใส่เสื้อที่โชว์เอวนะครับก็จะเห็นว่าน้องเนี่ยมีซี่โครงแล้วก็ดูผอมกว่าเดิมด้วย ถ้าหากว่าชุดเนี่ยช่วยได้ก็ช่วยให้น้องนั้นได้ชุดที่ save กับร่างกายมากกว่านี้หน่อยประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ Winter นะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องราวนี้เนี่ยมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับคลิปนี้ก็คือต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง